โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Stone Age Begins หรือว่าเกมไดโนเสาร์นะก็ห่างหายหน้าหายตาไปนานนะ ก็ ติดโควิดแล้วก็ติดสอบด้วยครับผม ตอนนี้ก็ยังติด ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ยังติดเลยก็หายจากโควิดแล้วแต่ว่ายังมีอาการไอนะฮะ เนื่องจากมีเสลดนะครับก็เลยไอนิดๆหน่อยๆโอเควันนี้เราก็จะมาอยู่ที่บทเสริมนะ เรายังไม่ข้ามทวีปนะ ที่จริงข้ามถามว่าข้ามได้ไหมก็ข้ามได้อยู่แต่ขอเล่นบทเสริมก่อนละกันนะครับ ขอเล่นบทเสริมไปก่อนเพราะว่าตอนนี้บททรหดเราก็ยังไม่ได้นะเพราะว่ามันเหลือด่านตรงนี้อยู่ มันต้องใช้ตัวละครไอ้ต้องใช้ก้างปลานะ ต้องใช้ก้างปลานะ20,000นะตอนนี้ผมมีก้างปลา 7,000 ก็เลยยังไม่ได้นะครับผม ก้างปลาก็หาได้จากการล่าไดโนเสาร์นะการที่มันแบบจะมีไดโนเสาร์โผล่ออกมานะมันจะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ให้เราไปตีนะ ประเด็นก็คือมันหายากมากก้างปลานะครับ โอเคเรามาเล่นบทเสริมกัน บทเสริมด่านที่2นะครับผม ด่านที่2ทับอะไรดี ทับ4ครับผมโอเค อินซีแล้วก็ไปแล้ว แค่นี้แหละแค่นี้ก็พอเหลือ เอาไดโนเสาร์พักพวกไปได้นะแต่ผมไม่เอาไปดีกว่าไป โอเคครับผมมา เราก็ได้เปิดก่อนเลยแล้วก็เสือเปิดไปก่อนนะครับจังหวะนี้ เสือไปแล้วก็อินซีลงด้วยครับผมกันแกะไว้ไปครับผม โบะเข้าหัว ง้างหมัดนี่หมัดไซตามะของเรานี่กระโดดเข้าหน้าว่ายังไง ง้างหมัดเราถึงกับแบบชะงักครับซ้าย skill ไม่ได้เลย จุ๊บจุ๊บเพิ่มเลือดไป แล้วก็ไปอย่างรวดเร็วครับผมเสือเพิ่มเลือดไปโอเค ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ขวานฟ้าหน้าดำของเราด้วยว่าควายตู้นะครับควายตู้นะฟังดีๆนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ อะไรสูงๆนะควายตู้นะครับควายตู้ของเราแล้วก็กันแกะไปแล้วก็โจมตีไปฮะ โบะเข้าหน้าให้มีใครตายไหมไม่มีอินซีบินตายแน่นอนหมดหรือเปล่าโอเคหมดครับผม นี่ครับ สิวๆอะครับน้องๆอันนี้เราอาจจะจับแค่สัก 2-3 ครั้งก็พอนะเพราะมันจับยากมากนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นอินซีกระโดดใส่บอสมันก่อนแล้วกัน บอสมันโหดมากครับผม ไป โบะ นี่กันท่าไว้ก่อน ไม่ให้มันใช้ท่าครับผม ดูมัน ดูมันโอ้โหโอ้โหอย่างแรงแรงเกิน อมตะมาดิครับก็มาดิครับน้องๆ ก็อมตะครับ จุ๊บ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 นี่เขาเลือดไป ว่าไง ป้องกันยั่วยุอีกยั่วยุหรอมาดิ นี่เสือฉีดเอาจังหวะนี้ โยนใส่ใคร ปึ๊บ ว่าไงไม่เข้าครับผม ก็เอามาตะครับน้องๆเอาจังหวะนี้ว่าไงปั๊วปั๊ว เอามาดิ ถ้าใช้เสือน่าจะตายว่ะ ไม่เอาเสือไม่เอาเดี๋ยว เอาตัวข้างหน้าออกดีกว่าแล้วก็กันแกะไว้ เหมือนเดิมโอเคพอละ มาเนี่ย เพราะว่านี่ไงอินซีเราบินเนี่ยก็ ตายห่วงแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อย ตายไปตัวหนึ่งโอ้โหตายไปหมดเลยไม่ได้จับครับผมไม่เป็นไร โอเคงั้นก็จัดการไปเลย เดี๋ยวค่อยมาจับที่หลังครับ เดี๋ยวตัวแบบเอาตัวที่มันแบบโจมตีแบบ จะว่าไงโจมตีแบบ เป้าหมายเดียวดีกว่าข้างหน้ามา อันนี้มันโจมตีรวมครับผมมันก็เลยตาย แต่ครั้งนี้เราเอา3ดาวไปก่อน ป้องกันเสืออะไรเอามาให้หมด ต้องเจอนี่เนี่ย โอเคเราเก็บอินทรีไว้สักอันนึงไป โอเค ว่าไงจังหวะนี้โดนเสือไป เขาเบาหน้าให้ อินทรีแล้วไม่บินฮะ อินทรีเราเดินไปตีเฉยไม่บินเฉยไม่ปีกอะ หลบหลีกไปหนึ่งทีแกะเพิ่มเลือดครับ แกะเราโหดอะ แกะยังดาวไม่ตันนะเนี่ยถ้าแกะดาวตันน่าจะโหดกว่านี้นะ โจมตีปกติไป อินทรีบินไหมครับน่าจะตายประมาณ 2-3 ตัว2 ตัวปะ2 ตัว นี่ตายอีก2ไม่ตายไปเฮ้ย สับสนแล้วตัวหนึ่ง จบอีก1เทิร์นไปตายไป ตอนนี้8 รอบนะครับผม8 รอบนะมันบอกว่าห้ามเกิน13 รอบนะถ้าเกิน13 รอบเราจะไม่ได้3 ดาวนะ โอเค เราต้องจัดเต็มๆให้มันหน่อยนะครับ ออกแกะออกเลยครับอย่างแรกเลยอินซีบินครับผม บินใส่ตัวข้างหลังสิโอเคแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยแล้วก็ใช้เป็นเสือแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ด้วยไป รับรองต้องมีตัวตายบ้างแหละ เพิ่มเลือดไปโพเข้าหน้าให้โอ้โห ขนาดเพิ่มพลังโจมตีแล้วเนี่ย ยังได้แค่เนี้ย บัวเสือเข้าอีกเรียบร้อยเอ้ยตาย1 ตัวว่ะ อุ้ย เสือโดนแช่แข็ง บีแบนไป2 ตัว บีแบนแต่ไม่บี้ว่ะมันตายเลยเรียบร้อย ตายหมดเลย2 ตัวว่าไงสะบัดห่างไป1 ทีไม่ตาย เพิ่มโล่ครับผม ตบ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 ไม่เป็นไรเพิ่มเลือด ไปตายซะเจอขวานฟ้าหน้าดำของเราเพิ่มพลังโจมตีด้วยเพราะความเท่ ขวานเข้าเบาหน้าให้หูตอนข้างหลบหลีกได้เฉย แต่ก็ตายอยู่ดีครับบอสในตายแล้วไง โอเคครับชนะครับผม เรื่องจับเนี่ยก็ค่อยมาทีหลังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจับยากจริงๆ เปอร์เซ็นต์จับประมาณ 18% เนี่ยถ้าจับได้นะต้องใช้เวลาการจับนานครับผม ไปต่อฮะ โอเค ของพวกที่มันอันนี้มันก็จะให้มานะ อันนี้เขาผมลืมดูว่ามันให้อะไรอ๋อให้เนื้อมา ไม่เอาครับเนื้อเราเต็มแล้วเรารับไม่ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นด่าน25 25เราเล่นไปแล้วเราก็เล่น26เลยครับผม26นี้ต้องมีความภักดีแล้วก็จับกลุ่มหมาป่าตัวนี้ด้วยครับผม จับยากอีกก็จับไม่ได้อีกครับผม <laughs> ธาตุน้ำ ไป ของแค่นี้นะมันขี้ปะติ๋ว ไหนดูเพื่อนดิว่าเพื่อนมีธาตุน้ำอะไรหรือเปล่า ที่มันแบบโกงๆหน่อยอ่ะมีไหม มีแต่โกโรดว่ะนี่ตัวนี้โกงอยู่ ลองดู มันไม่ได้บอกว่าห้ามเอาเกิน5ตัวสักหน่อยไป อยากบอกเธอว่ารักโอเคครับผมมาครับผม ป้องกันแกะไปอินทรีกระโดดเข้าเบ้าหน้าไปหนึ่งทีเสือคำรามไปโอเคแค่นี้พอก่อน เอ้ย โดนลบไปอะไร400ลบไปเยอะอยู่ เสือก็เอาเข้าไว้ยำหน้าโหลบประมาณ400เกือบ500ครับผม426นะ damage ที่ลบไปเพราะมันเป็นธาตุที่แบบแพ้ทางกันมันก็ต้องลบ damage ออกด้วยครับผม เห็นไหมเราโจมตีไปเข้า900ลบไป100อย่างเงี้ยมันก็จะมีค่าลบไปนิดนึงครับ เพราะเราเป็นธาตุที่แพ้ทางไง โอเคแกะเราก็เพิ่มเลือดไปครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็มีแกะครับน้องๆเสือเพิ่มเลือดให้แกะครับ ไปป้องกันแกะ ธาตุพืชไปหนึ่งทีขวานฟ้าหน้าดำของเราโอ้โหไม่เป็นไรครับจังหวะนี้บินตายหมดตายหมดปะโอ้ไม่หมดว่ะเอาเรื่องว่ะ นี่เสือของเรา เลเซอร์เข้าเบ้าหน้าเลย โอเคป้องกันแกะเหมือนเดิมครับผมใช้เป็น NC ใส่ตรงไหนดี ตัวนี้แหละแล้วก็ใช้เป็นตรงนี้ ไปครับ โบ๊ะเข้าเบ้าหน้าให้ เข้าไป11,000เสือก็เข้าไป11,000ครับผม เสือโดนโจมตีอ๋อไม่ใช่เสือโจมตีฮารุนี่ว่ะ นี่นะว่าไงว่าไงนี่เป็นหินไปดิอ๋อเป็นหินไป2ตัวครับผม ปึ๊บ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 นี่แน่อ๋อ ป้องกันไป เดี๋ยวเราเอานี้ลงมาดีกว่า ลงมาไว้เฉย โจมตีปกติไป อินซีบินน่าจะตาย2อ๋อตาย2จริงด้วย เสือโจมตีอ่ะว่าไงโจมตีไปแกะเพิ่มเลือด โจมตีปกติไปฮะ ตายร้อยชนะแบบสิวๆอะครับน้องๆไปครับผมไปต่อ โอเค ตรงนี้ก็ทำให้จับหมาป่าเหมือนเดิมนะจับยากมากครับผมเดี๋ยวทำให้หลับก่อนครั้งหนึ่ง ทำให้หลับแล้วอินซีลงตรงกลางเลยครับผม ไป พัวเขาบอกนาให้หลับไปแล้วกี่ตัวหลับไป2ตัวครับผม แกะโดนโจมตีไม่เป็นไรเพิ่มเลือดไปแกะ หยุดแล้ว แกะแล้วเพิ่มเลือดว่าไงเอซีกระโดดใส่ตรงกลางโป๊ะเขาภาวนาให้เกือบตายครับผม แกะโดนโจมตีอีกแล้ว แล้วเราต้องห้ามให้แบบ อินซีโจมตีหรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวข้างหลังตาย แต่ถ้าห่วงข้างหลังมากเดี๋ยวก็ลำบากอีกนะฮะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราอมตะแล้ว เราอมตะแล้วเราจะยังไงก็ได้ นี่แน่ เราต้องแบบกันอินซีอย่างเดียวกันอินซีแล้วก็กันในตัวนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะ ตายครับผม กันในตัวนี้ไว้ ไอตัวปลาเนี่ย ตัวมังกรน้ำเนี่ย ชื่ออะไรผมยังไม่รู้เลยฮะ ป้องกันตัวนี้ป้องกันตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วย ที่จริงถ้าเราจะมาป้องกันเราเอาตัวนี้มาแทนก็ได้นะ แล้วก็ให้มันโจมตีปกติน่าจะได้อยู่ ไปครับผม โอเค อุ้ยโหเสือเราเอ้าโอ้โหหมดอยู่ดี เอาสับสนตีกันตายให้ตายเหอะ ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรจับกลุ่มที่หลัง เอา3ดาวไปก่อนครับผม เพราะว่าบทเสริมเนี่ยมันจะถ้าเราทำครบทุกด่านให้มันเป็น4ดาวมันจะให้โกโรสระดับพระเจ้านะครับผม แต่ว่ายากผมบอกแค่นั้นแหละขนาดรหัสเก่าผมยังแบบยังไม่สุดเลยอะ มันโหดมากๆครับยิ่งเล่นยิ่งโหด โอเคครับเสือไป เสือ อินซีก่อนดีกว่าอินซี ตัวเนี้ย ไอตัวบอสตัวเนี้ยถ้าตายแล้วมันจะเกิดใหม่ได้มันจะมีโอกาสเกิดใหม่สูงอยู่ โกงมากเลยนะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วย เพิ่มพลังโจมตีด้วยไป อย่างวันนี้อินซีบินเขาเอาหน้าครับผม เพิ่มพลังโจมตีให้บอสยังไงเสือคำรามไปหนึ่งทีเข้าไป 23,000 28,000ครับผม ยกไปอีกหนึ่งทีเข้าไป 39,000ครับผมโหแรงมาก ไอตัวมังกรนี่เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับถ้าใครจะปั๊มถ้าใครจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร ปั้นมัน ดีมากๆนะแต่ผมรหัสนี้ผมไม่ได้ปั้นไง เพราะว่ารหัสก่อนผมมีแล้วผมก็เลยมาปั้นอินซี ไปโจมตีไปครับ เอาอันนี้ไป ขวานฟ้าหน้าดำลงไปเลย โป๊ะเข้ามาให้เกิดใหม่เปล่าเกิดใหม่ปะ เกิดใหม่ครับผมก็มาดีครับ ก็บินดีครับเกิดใหม่ก็บินใส่อีกดีครับเสือก็สีเลเซอร์ไป ว่าไงทุบเข้าหน้าอีก เพิ่มตีจุดอ่อนโดนกัดเข้า200แทบไม่เข้าอะครับน้องๆอินซีกระโดดเข้าหัวไปเลยไป เกิดใหม่หรือเปล่า เกิดไหนปะอ๋อไม่เกิดครับผมโอเคผมเคยเจอมันเกิดใหม่3 ครั้งไอ้ตัวเนี้ย <laughs> อย่างเหี้ยเลย โอเคครับผม ไปต่อครับผมไปต่อ อะไรเอ่ย ได้แซ่ระดับไหนนะ ระดับกลางโอเคไป โอเคครับผม7โอเคด่านที่7ต่อครับ ด่านที่2/7ครับผม 2/7จะเป็น ไดโนเสาร์ ห้ามใช้ไดโนเสาร์เพื่อนนะครับแล้วก็ไดโนเสาร์ไม่ตายสักตัวนะครับผมสบายเลยแบบเนี้ย ห้ามใช้ไดโนเสาร์เพื่อนแล้วก็ไดโนเสาร์ไม่ตายสักตัวอ๋ออยู่แล้วครับพี่มันเกิดมาโดยทางนี้อยู่แล้วน้องๆตัวนี้ไปยืนดีกว่าจะได้เพิ่มโล่ให้แกะด้วย ใช่ปะ ใช่แหละ มันต้องมีตัวตายแน่เลยผมดูทรงนะ <laughs> ผมดูทรงมันต้องมีตัวตายแน่เลย ไป ไม่รองก็ไม่รู้ครับผม โอเคครับผมมา ป้องกันไปครับอินซีกระโดดใส่ตรงกลางก่อนนะเพราะว่ากันไม่ให้มันโจมตีมันโจมตีแรงมากครับผมตัวไอตัวไดโนเสาร์ไอเนี่ย ทีลงทีเล็กเนี่ย ผมเรียกว่าทีเล็กไม่ทีเล็กก็อะแรปเตอร์มันคล้ายๆอะแรปเตอร์ แล้วก็คล้ายๆทีเล็กชื่อว่าอะไรวะ ชื่อว่านอรอนนะครับ ไปจังหวะนี้ว่าไงตายไปหนึ่งตัวเอ้ยไม่ได้ตายมันไปไหนวะ อ๋อมันเอาไดโนเสาร์ผมไปด้วย โอเคตายไปดิเดี๋ยวก็กลับมาครับผม กลับมาพอไดโนเสาร์หมดมันก็จะกลับมาครับผม กลับมาแล้วเอาไก่ครับผม นี่ไก่นี่ก็ดีนะมันสามารถเอาไดโนเสาร์เราไปด้วย ตายไปครับชิวๆครับชิวๆเรามีอินซีไง ถ้าโดนตัวข้างหลังตีนะไอ้นอรอนตีรับรองว่า สีมองเท่งครับผมโจมตีแรงมากไอ้ท่านี้มันนะ ป้องกันไว้ครับใช้อินซีเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นท่าเหยียบเขาเบ้าหน้าครับผม ไป กระโดดไปหนึ่งทีเรียบร้อย อินซีเราความว่องไวเราเยอะเยอะมากอินซีตัวของเรานะ ดีมากเราจะไปสู้กับเทพเจ้า โจมตีไม่สนเกาะนะครับผมไม่ใช่โจมตีไม่สนเกาะเทพเจ้าโจมตีไม่สนเกาะแหละ มันจะโจมตีแบบ มันจะโจมตีเป็นเลือดเป็นชีวิตเป็นเขาเรียกว่าอะไรชีวิตจริงเลือดจริงใช่ปะโจมตีเลือดจริงไม่สนเกาะ เกาะเยอะแค่ไหนก็ไม่สนเกาะครับผมมันจะโจมตีเป็นพลังชีวิต โอเค โบ๊ะเนี่ยอินซีก็เพิ่มไม่ใช่อินซีเด้ ไดโนเสาร์คอยาวก็เพิ่มเกาะให้อินซีไปครับผม ร้อย ป้องกันไหมไม่ต้องแล้วเรามันโนตึงอยู่แล้วเราสู้เลย โอ้โหโดนโจมตีไปครับไม่เข้าครับจังหวะนี้ว่าไง นี่แน่นี่แน่เป็นไงโจมตีจุดอ่อนปุ๊บปุ๊บตายไป แพ้ทางครับธาตุพืช กับธาตุลมแพ้ทางกัน เพิ่มโล่ให้ตัวเองครับเสือจะเพิ่มเลือดหรือเปล่าดูสิ ปิดผนึกไปไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ยังปิดผนึกอยู่ยังใช้ skill ไม่ได้ไม่เป็นไรโจมตีมัน ตายเปล่าไม่ตายครับผม โจมตีเพิ่มเลือดไปดิมีเกราะเพิ่มเลือดครับผม จบอีกหนึ่ง turn ไปครับผม ภารกิจเราตอนนี้ยังไม่สูญเสียอะไรสำเร็จทั้งหมดนะไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับผมต่อครับผม ก็ อินซีก่อน อินซีโอ้โหตัวนี้มี2ตัว อินซีเราลงใส่ไก่ดีกว่าเดี๋ยวไก่มันเอาไดโนเสาร์เราหนีนะครับแล้วก็ใช้เป็นเสือ เพิ่มพลังโจมตีไปเลย แล้วก็เป็นเท้ายักษ์เข้าเบ้าหน้าครับผม ใช้ดีไปวะ ลองดู เรายังมีตัวควายตู้เราอยู่นะครับผมเราไม่ต้องกลัว จังหวะนี้ก็ใช้ใส่ไก่ไปก่อนนะเดี๋ยวไก่เราเอาไก่เอาไดโนเสาร์เราหนีแย่เลย เป่าเบ้าหน้าไป กระเด็นไป1-2ตัวเลย โอเคครับผม ตีนยักษ์เข้าเบ้าหน้าให้ รีแบนไป2ตัวผมโอ้โหขนาดป้องกันนะเนี่ย เลือดเกือบครึ่งหนึ่งป่ะหรือครึ่งหนึ่งเลยแหละ แกเราเกือบตายอ่ะ บินมา ก็มาดิครับ ไปดันบอสครับผม ดันบอสก็จะเป็น เอาจริงผมไม่ค่อยรู้ชื่อบางคนมาถามผมใน YouTube ว่าพี่เอาตัวนี้ดีไหมตัวชื่อนี้ดีไหมอย่างนี้ผมไม่รู้นะแต่ ถ้าเป็นพวกเลือกเทพเจ้าเลือกเป็นตัวอะไรตัวแบบ จะว่าไง ถ้าเป็นเทพเจ้าที่มันเป็นที่มันมีปีกบินที่มันแบบ เป็นเหมือนมังกรน้ำอ่ะ เขาเรียกผมเรียกว่ามังกรน้ำแต่ถ้าแบบเป็นเหมือนไอ้ตัวกลมๆแล้วมีปีกอ่ะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าอันนี้ผมก็จะเรียกเสือเทพเจ้าแล้วก็คอยาวเทพเจ้าอันนี้ผมก็จะเรียกแกะแล้วก็อันนี้อินทรีเทพเจ้าก็เรียกอย่างนั้นนะแล้วก็จะมี ควายเทพเจ้านะผมไอตัวนี้แหละควายเนี่ยไอตัวเนี้ยโอเคนะก็พยายามแบบ ใช้ภาษาพื้นๆกับผมถ้าไม่งั้นผมก็ต้องเข้าไปดูในเกมนะครับสมมติว่า คนที่แบบถามมาว่าเอ้ยพี่เอาตัวนี้ดีไหมชื่อนี้ดีไหมถ้าผมไม่รู้จักอย่างเงี้ยผมก็ต้องเข้ามาดูในเกมนะครับผมมันก็ลำบากนะครับผมไม่ลำบากหรอกมันก็แบบยุ่งยากบางครั้งผมไม่ว่างผมก็ยังไม่ได้ตอบนะ อาจจะลืมตอบก็ได้บางครั้งนะครับผมก็ต้องขอประทานโทษด้วย โอเคเปลี่ยนเทพเจ้าคอยตู้ลงมาครับผม อินซีแล้วเนี่ยเราต้องกระโดดใส่ อันนี้แล้วก็ใช้เสือครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วย ไป ต้องตายแหละจังหวะเนี้ย มันต้องตายแล้วแหละบอสน่ะไม่ตายในเกินไปละ อินซีบินเข้าเบ้าหน้าลดไปเกือบครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งเลยแหละ โอเคเจอเสืออีกผมว่าเกือบตายไป โบโบโบโอ้โหเบามากเสือเบานะแต่ว่าเสือนี่แบบ ค่าพลังพิเศษมันเยอะนะครับผมตายหมด ลูกกระจอกตายหมดแล้วอ่ะ ตายไปดิตายปะโอ้ยยังไม่ตายวะ ยังไม่ตายหรอเอ้าโดนไฟฟ้าช็อตตาย <laughs> ไฟฟ้าช็อตของอินซีนะ อินซีเวลามันบินมันจะมีไฟฟ้าช็อตนะ โอเคเรียบร้อย4ดาว โอเคครับผม อัดมา 23 24 นาทีนะก็ตัดต่อไม่รู้จะเหลือกี่นาทีนะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็กดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ